สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะมื้อนี้ ก็พาออกมาไฮ่มานาว่าสิมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง แต่ฝนก็ยังตกคือเก่า ก็เลยยังบ่ได้เกี่ยวได้มื้อนี้ก็เนาะ ว่าสิเกี่ยวมัน บาดมันหลายมันสิบ่มีบ่อนไว้เนาะ บ่มีบ่อนตาก ฝนก็ตกอยู่ตลอด ได้ยินว่าพายุก็มาฮอดสามลูกพู้นแหละพี่น้อง บ่ได้เกี่ยวจักเทื่อ ข้าวก็สิออกงอกละ มื้อนี้สิพาไปกินข้าวกับแกงเห็ดเด้อพี่น้อง ตอนนี้แม่แลกับน้องจอยกำลังล้างเห็ดอยู่เนาะ
มือผู้ใดนี่
ยังเขาเลย
น้องจอยเห็นยัง
สาลีเจ้าก็มีอยู่ผู้หมองเท่าสาลี
สาลีมาพี่ลูก
นาก็มีสาลี อยู่บ้านก็มีสาลีนะ
นมเหี่ย
ให้สิล้างเห็ดแต่
โอ้ย นมเหี่ย
กินข้าวก่อนหน่อยหนึ่ง
ท่านนั้นกำลังคั่วอยู่พี่น้อง จะคั่วหยัง
คั่วถ่านนี่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง แม่แลกะกำลังสินึ่งข้าวเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง อันน่ะ คันไผอยากเห็นคลิปหาเห็ดไปเบิ่งอยู่ช่องสาวลาวคนบ้านนอก
เนาะ
พาปีนห้วยตกฮ่องอีกแล้วนะ
แต่ช่องข่อยบ่ได้หาเห็ด แต่ว่าได้เห็ด
แม่น
เจ้าบ่ได้หาเห็ด แต่ได้กินแกงเห็ด
เฮาออกมาเฮาก็ได้เห็ด
ไปคือกัน ได้บ่หลายดอก ประมาณ
ไว้เด้อพี่น้อง
ประมาณ 10 กว่าดอกนี่แหละ
ได้พอแกง พอแกงได้เฮา ว่าสิเข้าไปหาอยู่ใน ก็สิหลากซ่า
อยู่ไสซะ
โอ้ เขาเจ้าได้เต็มตาเอิ้นมา
แม่เฒ่าทองได้เต็มตา
เข้าไปมีแต่บ่อนเขาเขี่ย
โอ้ย
มันคือสิมืดๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คือแจ้งเลยบาด
ฝนกะตก ข้าวกะอยากเกี่ยว
เฮาแล้วบ่ได้ไปหาเขา เฮาบ่ได้หายากเนาะ บ่ได้ไปหาจักเทื่อเนาะ ไปเฮาหาเฮาได้คือกัน
ข้างนี้
กำลังเป็นหมอติ่ง เขาเก็บเห็ดปวกเลย
เข้ามาอีกนะจอย
นะ
เก็บไว้
มันมืดๆทาง
เก็บในดอนกลางหม่องเก่าหั่นแหละ หม่องเคยเก็บกับสาวน้อยแหละ เก็บหม่องเก่าหั่นแหละ ออกมาหั่นคือ
เห็ดหยังกันน่ะ เห็ดก่อหรือเห็ดแดง
เห็ด
เห็ดก่อนะ
นี่แหละ
เห็ดปวกมันหลายคักนะ
เห็ดปวก
เขาเก็บนั่น
เห็ดปวกก็ออก เห็ดก่อก็ออก เห็ดย่างก็ออก โอ้ย
ฟ้ามัน ดอกไผ่ก็มา <laughs> มาแต่
ดีแต่มาเทื่อนี้คุ้มเขา
หลายเห็ดเด้อบ่
มาสุดก่อนนี่บ่ได้กินจักเห็ด
มันดินมันชุ่มเด้
มาสุดนี่มีแต่เห็ด เห็ดก่อนะกำลังออกหลายหลายซะ มีแต่ โอ้ย น้อยกว่านิ้วก้อย อย่าว่านิ้วก้อยเถอะ นิ้วก้อยยังว่าเก็บเอาอยู่
หลายอันนี้หลาย
อันนี้จ้ากี่ยัง คันว่าไม้จิ้มแข้วผัดน้อยโพดแนมบ่เห็น
กระติ่งเสือบ่
ติ่งเสือผัดยังไงอยู่ได้
หลายอันนี้นะลอย
เออ
มาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ พอดีสด ดอกละคำ คำละบ่วง บ่วงละคำ
อันน่ะพี่น้องเคยเห็นหมากตุ้มบ่พี่น้อง ซ้ำมาแหละ
นี่มันหมากตุ้ม หมากตุ้มคือหยัง
หมากตุ้มคือไข่นก แต่น้องจ้อยเราฮ้องตุ้มเด้อ บ้านเฮาฮ้องตุ้ม
มันคันทวนๆอยู่นั่น ต้มไข่เนาะ
นึ่งข้าว
ต้มไข่แล้วก็สินึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วก็สิกินแกงเห็ด แต่ว่าเห็ดยังบ่ทันได้แกง ต้องแกงเห็ดซะก่อน
ต้องล้างเห็ดก่อน
ไปหากับมีผู้บอกว่า เอื้อยจ้อยเอ้ย อันนั้นเฮาน่ะสิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ คันเฮาบ่ขวมหวย มีผู้ว่า เฮาต้องขวมหวยได้ เฮาจังสิได้กิน ไคแต่ขวมหวยไปแล้ว
เห็ดยางก็ได้
เออ ได้ทุกเห็ด เห็ดยาง เห็ดดิน เห็ดก่อ เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก
เห็ดโขกหมกก็ได้
เห็ดโขกก็ได้ เห็ดโขก
เห็ดโขกก็เป็นคือโคกนี่เนาะ ตั้งเป็นโกโกนโกโก
อยากมี อยากล้างเห็ดละโงกด้วยเนาะ แต่เห็ดละโงกขี้กะเดือนหลายๆ จักว่าเห็ดละโงกก็ออกบ่จัก เดี๋ยวมื้อแลงสิย่าง
เห็ดละโงกออกแล้วล่ะเห็ดละโงกกี่เดือนนะคะ
ข้างนี้ มื้อแลงสิย่างขึ้นโคกข้างนี้
ตอนนี้ก็ซองพลัง
โอ้ หมากกระถินบ่าวไว้นะ ถ้ามันแก่คือสิแซ่บเนาะ
โอ้ย อ่อนก็แซ่บคือเก่าแหละหมากกระถิน
บ่
ก็กินหมากกระถินอ่อน ก็แซ่บแบบหมากกระถินอ่อน
สิลงเล่นนำมีผู้บ่
เว้าแล้วก็ตอนแลงไปหาเห็ดอีกเนาะ เลาะขึ้นโคกข้างนี้
อ้าว น้องจอย
อยากกินหมากกระถินแก่กินบ่ได้ อยากกินสุกนี่ได้
มันก็บ่ค่ำดอกแม่ ตอนนี้หากัน 1 โมง กินข้าวแล้วก็ 3 โมง
ว่าสิไปเลี้ยงงัว
เนาะ มีอยู่
ไปเลี้ยง
ข้าวก็บ่ได้เกี่ยวแหละ มื้ออื่นผู้เกี่ยวข้าวก็หาเห็ด แต่ว่าเลาะ
ฝนตก
ก็เลาะหาเห็ดแล้ว เดี๋ยวก็เมือแล้ว มื้อนี้ก็วันเสาร์ มื้ออื่นก็วันอาทิตย์ วันจันทร์ก็กลับแล้วพี่น้อง โอ้ มา 3 มื้อ
เอาเห็ดขึ้นไปให้
ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากขอบใจเด้อพี่น้อง ฝากขอบใจผู้ส่งค่ารถน้องจอย ทั้งไปทั้งกลับแต่ละเทื่อ โอ้ยเนาะ
แต่
ตั้งแต่กลับ
น้องจอยมาบ้านดู
สุดก่อนเพิ่นก็ส่งค่ารถน้องจอยเนาะ
ดูดอก โดนๆ จังมาเทื่อ
มาสุดนี้เพิ่นก็ส่งค่ารถน้องจอย แต่เพิ่นบ่ได้เว้าดอกว่าเพิ่นส่งค่ารถ เพิ่นว่า อานา บางทีขึ้นรถเพิ่นเห็นขนมนำทางให้ค่าขนมซะ เพิ่นว่า
บัดผู้ไปฮับเอายามกลางคืนบัดบ่ได้ขอบใจเด้พี่น้องเอ้ย เออ
ขอบใจบ่าวไว้คือกันพี่น้องไปถา2 โมงทุกเทื่อ
แต่เมื่อคืนนี้
แต่เมื่อคืนนี้ได้ถาบ่าวไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแหละเพราะว่ารถเขาเจ้าเป็นรถแล่นไวอะนะเขาเจ้าก็เลยฮอดไว ที่จริงน่ะรถก็ออก8 โมงครึ่งซ้ำมื้อมามื้อนั้นมื้อที่บ่าวไว้ไปถานั่นแหละ ก็คิดว่ามันสิฮอดเช้า
ไป ห้ามว่ะ คิดว่าลอยอันน้องจอยมานั่งเฮ็ดกอดจอดอยู่
อะไรแรกๆว่าสิมาน่ะ
มาแล้วมานั่งก็จอดอะไรนั่นเนาะ
แรกๆว่าสิมานั่งศาลาพี่น้องเอ้ยผีสิบ่หลอกบ่ว่าข้างกำแพงว่า เลยนั่งข้างเฮือนเขาเจ้าก็สิบ่เว้าบ่เออตัดสินใจนั่งข้างเฮือนเขาเจ้าเปิดออกมาแล้วก็เว้าว่าเขาเจ้าว่านั่งข้างรถ ก็เลยนั่งข้างนั้นได้ประมาณครึ่งอันนั้นนี่แหละพี่น้องก็สักกับประมาณเช้าแหละก็พอดีเห็นตารถซุมเพิ่น แม่มาแล้วมาแล้ว
กำลังงวยกำลังงวยรถว่าสิไปจอดท่าเด้อ แนมเห็นว่าคือแมวคือคนเนาะนั่งขมอก <laughs> ลุงว่าฮะคือคนนั่งฮะ
ลอยมาฮอดแล้วเพิ่นน่ะนั่งของหมอกอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเห็น เฮาน่ะบ่เห็น
น้องจ้อยก็บ่กล้าออกไปแล่นลัดแต่พี่น้องย่านรถวิโก้หรือว่าย่านรถอันอื่นนะก็เลยนั่งท่าดีกว่า เพราะมันก็กลางคืนแหน่เนาะเมื่อคืนนี่3 โมงเนาะเมื่อคืนนี่ว่าไว้ไปฮอดนั่นแต่มื้อก่อนบ่าวไว้ไปถ่าแต่3 โมงมื้อก่อนนะพอน้องจ้อยไปทอด 4
ไปอัน แม่ออกไปน่ะ2 โมง
บ่เฮาฮอดเซโนนะเฮาก็โทรบอก ก็
ก็ออกโลด
เออ
เนาะหาม เฮาก็บ่ได้หลายเรื่องได้ไปเลยแต่มันโหลดไวเนาะ
บ่แม่นรถมันแล่นแป๊บเดียวน่ะ สิแล้วเลยเด้อพี่น้อง
ยังกองคุณพูนตัวพี่น้อง
เฮาสิไปหาเห็ดต่ออยู่ กินข้าวแกบแกงเห็ดแล้วบ้าง
ว่าสิลงมาหาเห็น
บ่แน่ได้อันน่ะพี่น้อง ไปซ่าทันได้ไป นั่นแหละกับใบตองจิกต้นเตี้ยๆน่ะ ได้ออกแล้วรับตาผู้ใดบางทีไปเพราะว่าเอ้าโคกเฮ็ดจังได๋ซะ
บ่
บ่
เฮ็ดอะไรแหละกินบ่แซ่บปานใดพี่น้องเอ้ยต้องกินเห็ดละโงกน่ะนี่ข้าวกินละโงก
เฮ็ดละโงก
หน้าเด้งเด้งเด้งคือ ผิวเห็ดละโงก
คือโลกเสกเลขคือเฮ็ดละโงกนี่เหมาะหามไปแล้วก็โพไปเว้ยแท้โพเหมาะ
เออ
หาก็ง่ายว่าไหม
อืม
ก็บ่แน่คือกันพี่น้องไปได้เฮ็ดปวกก็เก็บเห็ดปวกนำมึง เขาเจ้าว่าเห็ดปวกก็ออกแต่น้องจ้อยยังบ่ทันเห็นหั่น
แถวหน้าอันเขาบอกซักนาขามไป
ขามเสาจนแตก
เขาเก็บเบิดแล้ว
คนเก็บอะไร
เห็ดปกอ
ให้ก็เอาโอ้ตายเลย ให้ปวกกะเก็บนะนางรู้สึกว่าเฮ็ดสิออกต่อเนื่องกันเอ้ยเบิ่ง
ดินชุ่มเด้ดินอะนะ
เก็บมาก็
ฝนตกมาเท่าใดมื้อเนาะ
พอดีแหละคนเกี่ยวข้าวนี่เฮ็ดสิเน่าเลยนี่
เน่าเน่าในใช้เน่าในหม้อในเอาสมเขาเจ้าอันนี้
แม่น
เขาเจ้าเงื้องเอาคืน
มันบ่หนาว แต่เฮาน่ะสิบ่ได้หา
เฮาสิบ่ได้กิน
โอ้ยเกี่ยวข้าวกะ พี่น้องสิมาเกี่ยวซอยอยู่
ว่านั่นน่ะบ่
เออ
เฮาสิถ่าหยังสู่พี่น้องกิน
เดี๋ยว ทีมงานมักแต่กับความคล้องมาเกี่ยวซอย
แม่ได้ยินชวนกันอยู่
ทีมงานบักแตกสิว่าเกี่ยวเขาซอย
ก็เลยเห็นอยู่ว่าไปไปไป ไปกินปิ้งเป็ดเพิ่นว่า
อืมโอ้ยพอดีพอดีปิ้งกระดูกอ่อนๆตอนนี้
ปิ้งแท้ๆเป็ดเฮากะเนาะคันมาเนี่ยปิ้งให้กินโลดเนาะ
อืม อืม
มาคุงกะลายพี่น้องเอ้ยปิ้งเป็ดกินกับตำมะคุง
อาหารบ้านเฮาเนาะ
อยากแกงหน่อไม้ก็ซับเอาอยู่ข้างกออยากกินปิ้งปลาเค็งก็ลงเอาในอ่างโอ้ ว่าแล้วก็บ่มีไผใจดีมาเกี่ยวข้าวซอยบ่เนาะ
อืม
อืม
ให้ยืดแป๊บยืดแป๊บได้นะ
แกงเห็ดก็
นี่ มีพี่เบสบ่ฮะไปกดโดด
เห็นบ่ฮัม สองฮอดอยู่บ่
อ่ะส่งใกล้ๆเอาก็ได้พี่น้อง
เด็ก
นี่มันเฮ็ดเดือน11แหละเนาะ
อันน่ะให้บอกของเฮาน่ะโหลดแล้วนั่น
มีคนมา อันนี้ซอยอีกคนหนึ่ง
ครอบครัว
เออครอบครัวเขาน้องจ้อยพี่น้อง เรามาตำมาหุงซอย
เฮ็ดกินซอยแม่น้องจอย เขาตามมาหุง
เอาน่ะ เพลงเนาะจักเพลง
ฮะ
กินตีนไก่อีกแล้วนะ
เอา
ไปเก็บใส่ถุง
มา นอนเด้อถ้าผู้ได้นอนบ่ลูกสิเอาเกลือให้กิน
ตำ ตำหุ่งวะ
แม่น
ตำหุ่งแกงเห็ดมีแต่ในประเภทฮ้อนๆบ่
ปะทะกัน
อืม
เช็ดกำหอน มีสามเมนูมีต้มไข่นำเนาะ
อืม
เด้น่ะเฮาโหลดแล้วเลย
จะเป็นหูมีห้า
อันตัวใดหรอ
ฮะ
เพลงลาวเพลงไผ
เอามาทางพ่อ จับ มันอยากว่าเสียง
โอ้ยหนาวลูกหนาว
โอ้ยเอาบ่ลูก
ในใจตีนเจ้าเจ็บนะ
โอ้ย
เจ็บมันน่ะมีแต่ตัวหลับตา
มันดอนเลยลูก
บักดอนก็นอน
นอนคนเดียวดอนตีนเปื่อย
บ่พ่อไปแล้วเพิ่นยังคุณมาคนเดียวพอ อย่างไร
บักดอนนะมันบ่กินข้าวดอก
ตะเก่าเนาะลูก
โอ้ยบ่กินข้าว
แล้วก็ไหมลูก
แกงที่เขาเดือนหนึ่งว่ะ
เจ็บเอว
มีคนหนาว
มาเด้อน้องลูก
กินเจี๊ย
เอาแผลเกิดมาพร้อมกันเลย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันมีแกงเห็ดฮ้อนๆต้มไข่
มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนะ
ตำบักหุ่ง
แผล แม่แผลจะเอาแม่
สบายดี แกงให้คน ไทยเมืองไปหา คนในบ้านละโมงอ่ะพี่น้อง
น้อง
แต่ไปอยู่ในเมืองอ่ะเลยได้เป็นคนในเมือง
น้องผู้ไปหาน้องผู้ไปหานะโอ้
น้องคู่กับคนในเมืองนี่
แบบบ่แม่
ได้ ลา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  น้องลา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  ลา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 
น้องวิขี้ดื้อ
เฮ็ดแกง
น้องวิขี้ดื้อ
จะบอกกินหวะ
อีหล่ะเฮ็ดละโงกออกอยู่เดียวนี่
น้องวีนอนนานำบ่เลย
นอนอยู่บ่
เฮ็ดตากใส่
น้องวีนอนหน้าอยู่มื้อแลง นอนบ่กินหมูบ่
โอ้ยปาก
อ้ายน้องวีจะเมื่อเป่าเค้กบ่ เป่าเค้กแม่ใหญ่ วันเกิดแม่ใหญ่มื้อนี้กับเอื้อยจอย เมื่อเป่าเค้ก พ่อเพิ่นไปสั่นเอาผ้าห่มออกมาให้ ออกมานอนนามื้อแลงเนาะ ก็ย่านขี้เข็บก็สั่นๆ เบิ่งเด้อล่
ะ ยังอยู่
โอ้ย
สั่นให้ลาวแหน่ไวเอ้ย ไปหย่อนลงแล้วก็สั่นๆๆๆ ลาว
บ่มีพ่อ
โอ้ย สั่นดีเลยเด้ลูก ตุ้มโลดลูก
สั่นอีก เผื่อจะนอนนา
มีแต่กินข้าวบ่มีแต่สั่นกับสั่น
มาสั่นผ้าห่มให้เพิ่น
สั่นหยังคนดู
น้องวีย่านขี้เข็บตอด
หลายบ่
โอ๊ย ใส่เนี่ย
ได้บ่เป็นตา
บ่ บ่ได้
เดี๋ยวอะไรเป็นตา
เอาผ้าห่มออกไปไกลๆ เฮาเดี๋ยวนี้
ย่านขี้เข็บ โอ้ย น้องวีย่านขี้เข็บ
เจ้าแหละ
บ่ เจ้าเอาไกลๆ
หนาวพุ่นน่ะ หมุน เพิ่นหมุนอันนั้น ผ้าขนหนู
จากอันนั้นนั่นน่ะ เจ้าละ
เศร้าแล้ว เศร้าแล้ว
เข้าหน้าหนาวเลย ฝนมันตกอยู่ ลมอะ ลมอะ ลมหนาวเลย มันบ่มีฝนนี่ แนวนี้ก็แห้งเข้านะ ลมอยู่
แม่นความเจ้าเลย
เกือบตากไว้แห้ง แห้งไวกว่าแดดนี่
เกี่ยวแดดเยอะขนาดลมนั่นน่ะ
มันก็ออกแล้ว มันไปหลอกนี่
เฮ็ดคือกันลุงเลือดนะ เอาจอด เอาจอดกัน นิบอันแง
ล่าแน่
ปีเกี่ยวกับน้ำหวานเด้อกัน คนละอาจจะบ่อยากเห็นนะ
เป็นหยัง
เอาเว้าหรือยังนี่
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้
ก่อน รอฟังเนาะพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจเนาะ ที่ว่าส่งกำลังใจมาให้แม่น้อง มาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะ แม่น้องวิแต่ต้นจนจบ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนเนาะ ร่ำรวยร่ำรวยพี่น้อง
บ๊ายบาย
คนดื้อ